สวัสดีตอนเช้าท่านผู้ชม สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศตื่นเช้ามาอากาศเย็นหมอกลงแล้วพี่น้อง อันที่ย่างอยู่ทุ่งนานี่บ่แม่นว่ามาเกี่ยวข้าวเด้ มาหาเห็ด ตื่นเช้ามาเขาก็ไปหาเห็ดกันเบิดเนาะ เดี๋ยวกลับเมื่อจังค่อยไปเกี่ยวข้าว บ่าวหมีมากับอ่าแม่น้องเหมยพุ่นย่างเข้าป่าก่อนแล้ว ว่าสิมาสู่เจแหล่เจแหล่ก็ไปตั้งแต่เช้าพุ่น ไปก่อนอีก บ่าวแป๊บสาววันก็ไปหาเห็ดแต่เช้า บ่าวหมีก็เลยได้ มาหากับอ่าแม่น้องเหมย ที่เห็นเป็นหมอกเป็นควันนะคือหมอกเด้พี่น้อง หมอกตกแล้ว เดี๋ยวมารอลุ้นว่าสิหมานบ่ มาหาเห็ดปวก แม่น้องเหมยอยู่ป่า เอา คอยได้ยินเสียงห้องเมื่อกี้เอ้าเสียงไผเขาว่า เขาว่าเสียงสวรรค์แม่นบ่
พี่น้องเออคือเสียงอีวัน
เอาผัดมาเฮิงปะไดอะฮะ
มาฮอดบักหนึ่งนี่
ฮักกะฮอด
เสียงรถไม่ใช่ค่ะ
แม่นบ่
แม่น
เสียงไอ้หนูบ่
เอา
บ่ทันได้เลาะใส่ได้นี่ยังเลย
นิสัยท่านผู้ชม
นี่ท่านผู้ชมเอ้ย
มาก็มาเจออ่าสาวลอยกับบ่าวอ๋อย
เจอเห็ดเลย
เสียงว้าย
มาน้ำหลังข่อยบ่
แค่เขาก็มิดเจโม่แล้วเนาะ
หรือเสียงว่าก่อนเสียงไป
เสียงว้ายเลย แต่กี้ว่าไปเก็บน้ำเขาว่าได
คนละ พังอยู่เด้มึงเนี่ยแต่ว่าดอกมันยังงามเนาะ
มันจะเลาะ
ก็ย่างมาแล้วไปเข้าดอนในทางเท่านั้น
เออ
มาแจ้งที่มานะ
เออไปจอดทางนั้นแล้วเออ
เขาเรื่องเก็บแล้วก็เป็นวันเด้
ออกเยอะ
ลายอยู่หมู่ใหญ่อยู่
บ่
บ่บ่ใหญ่ปานใด
แต่ว่าเฮ็ดผู้ดีงามเนาะ
เห็นแต่ในบ่อนนั่นกับบ่อนบ่อนนี้
แม่มันกำลังอันน่ะ กำลังคือกูกำลัง
เออ เออ ก็สิเห็นแต่ดอกบานมันนั่นแหละ
อยู่ข้างในพู้น
นกยังชุ่ม
พอหมู่เฮ็ดอีกแล้วนิสัยจักดอก
นี่
มันดอกน้อยหรือดอกใหญ่
มันดอกง่ายไดสีขาว
ดอกใหญ่แล้ว
เนาะ
เด้พู้ทางไปทำนู้น
ท่านผู้ชม
เจออีกแล้วหมู่ที่สองเลยนี่ กำลังบะ
บานไปแล้ว
ตะลอย
บานนั่นแหละจังเห็น
เออขันจุ่มบ่เห็นดอก
ตะลอยกำลังเก็บเห็ดไม่ทำเมยห้องเสียเพื่อเทงตะลอยเสด็จเกลือสมมุติว่าไปอันแลนเข้าป่า
นี่ท่านผู้ชม
คิดเขาพูดอะไรมา
<laughs>
เห็ดท่านผู้ชม
เกลือชื่อว่าแรงกับป่าบ่
อืม
นี่ แต่มันบานแล้วมันดอกไม่ใหญ่ดอกนี่ ท่านผู้ชม เห็นบ่ นี่เห็ดนะจ๊ะ
โอ้ยมันหอยอันกิน หอย บานแล้ว
เบิ่งดูหมู่ใหญ่บ่
ลามไปผู้จักผู้ทางในผู้ก็มีผู้
อุ้ยนี่เด้ในก้นนี่
โอ้ย เอาเอาคนอยู่ก้นบ่เลย
แถวนี้แหละปีที่แล้วเขาลงมาน่ะ
อ๋อเกี่ยวกับปลาแหล่นี่แค่นี้นะ
เก็บแต่ไม่งามมางามนี่นะ
ขับรถมา
ท่านผู้ชม เห็ดปลวกนะจ๊ะ
อืมกำลังบานเลย
รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วเพราะเกี่ยวเข่า
เราสุดท้ายได้อยู่ได้
เนี่ยพูดนะกำลังงาม อืมพูดจูเดี๋ยวมันปกทั้งใบตองพูดนะ นี่นี่นี่มันเป็นเพิงอย่างนี้ร้อย
อืม ว้าว
นี่
พี่มาทางโพนพี่
คอยว่าอ้าวซุ่มนี่คือบ่เห็นออกมาคอยว่า
จะถ่าคอยบอ
อืม
<laughs> นอนลงมา
โทษนะมัน
ออกมาแล้วสะบุญมาเข้าห้องกะฮอดเออเข้าห้องกะไปแล้วว่ะ
ร้อยทาน
นี่
นี่จ้า
ท่านผู้ชม บ่าวแป๊บกสาวันจักแปลงในพูดพูดนะพี่พีเฮดนะล่ามออกมาพี่ เห็ดปวกพี่น้องจ๋า เห็ดปวกสาเหตุที่มันหลังแตกนะเพอมันแดดแล้วดินมันเริ่มแห้งเนาะแต่มันก็ยังหม่นออกมาให้กินก็ขอบคุณหลายๆ
อืมมัน
นี่นะ ดอกนิดหน่อย เห็ดปวกปลายปีพี่น้องมันดอกน้อย เห็ดปวกอ่า เห็ดปวกจิกเขาว่าเห็ดปวกน้อย พุ่นมันจะเป็นหลังแตกแบบนั้นแหละ พุ่น
พี่
อ่าขั้นดอกจูบมันจะบ่เห็นเนี่ย มันดำมันอยู่ในใบไม้ เจอหมู่เห็ดปวกอีกแล้วท่านผู้ชม
บานมาแล้ว
บานไปแล้ว
เฮ็ดถั่ว
ในสายเห็ดนะ
โอ้โห
ท่านผู้ชม
มันยังอยู่หกนะ
นี่ นี่
หมูใหญ่เลยพี่น้องเห็นลามไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
หมู่ใหญ่ว่าสัตว์
แม่น
หนีท่านผู้ชม
ดึงเอาเลยพี่น้องเอ้ย
ดึงเอาดึงเอาไม่ต้องจิ้ม เดี๋ยวดินแถวนี้มันยังสุ่มเนาะ
ลามไป แม่นดินชุ่มมันออก
นี่พี่น้อง ปาดข้างในมัน
โอ้โหไปข้างในลามไปลามไปไป
พี่น้อง ข้างใน อันนั้นก็แมนขาวๆนะ ขาวๆนี่ใช่ นี่
คือว่าศิลปะนี่อันนี้
ข้างในนะแมน เห็ดปวกท่านผู้ชม นี่ ดูดอกจุมันก็มีนะ
อืม
นี่ดอกจุมันนะ อุ้ย นี่
ตัวบ้านทำดิจุมันนี่
นี่ ทั้งบานทั้งจุ่มท่านผู้ชมขออนุญาต ทุลักทุเล นี่
หมูใหญ่เยอะคือ
พุ่นพุ่นพุ่น
ว่า
ข้างป่ามัน
ลาม จุ่มกับนี่
พุ่นพุ่นเข้าไปพุ่นพุ่นพุ่นเต็มอยู่
อยู่ก่อน
ในป่านะท่านผู้ชมนั่น เห็นบ่พี่น้องในป่าพุ่นขาวหุ่งอยู่นั่น
เสียงปะคนอยู่ได้
เสียงป่าคนแซวๆ
ไม่วางหัน
เอาเก็บเก็บ
นี่คุณโห นี่จุ่มมันจุกุ๊ก จุ่มน้อยๆ
เห็นเห็ดบ่พี่น้อง มันเป็นเห็ดปวกดอกบ่ใหญ่อ่ะมันเก็บมันก็เลยบ่ค่อยตื่นเต้น
แม่นเป็นเห็ดเนาะ
เห็ดปวกปลายปี ข้างในบานหุ่งอยู่ท่านผู้ชม พาดนี่นะแถวนี้ น่าดอกจูมก็มีนะ
นั่นน่ะ
เปิดออกดูนะให้เห็นในดอกจูมนั่น นี่ท่านผู้ชม
จุ่มมันเดี๋ยวจุ่มลายอยู่แล้วสิ
นี่
ทางในพอ
เปิดดูทางในนะ
เปิดเด้อหกก็ได้เนาะ เปิดเด้อ
เก็บเก็บหมูใหญ่พี่น้องหมูใหญ่ นี่
นี่จุ่มมัน
ขาวขาวไปข้างในพุ่นขาวขาวข้างในนะแมนเบิร์ดพี่น้อง
แม่
แต่ทั้งพี่ก็มีแต่ดอกจูมเห็นบ่ดอกจูมก็มีได้ นี่ นี่เห็นบ่ นี่ ข้างในเนี่ย คุณพี่น้องเห็ดน่ะ เบิ่งทางใน
จุ่มมันก็มีแต่เนี่ยจุ่ม
ว้าจุ่มก็มีท่านผู้ชม
ปลุปลู
นี่ เก็บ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  นี่ท่านผู้ชม เห็ดปวกนะจ๊ะ
มาถึงหมองค่ะ
มันกระดอกใหญ่อยู่เด้
มันออกตามมา
พุ่นพี่น้องขาวหุงไปคนพุ่น ข้างหลังพุ่นก็มี
มีหลายอยู่โอ้โหลายไป
พอเห็ดดอก หมูใหญ่อยู่อะ เก็บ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  แต่ว่าสลอยก็บอกอ๋อยจะไปทางไหนบ่เห็นเด้
ไปทางไปทางมัน
เพิ่นไปฮอดไซระบบ
ปล่อยมันไป
มีแต่ดอกจูบนี่
จุ่มนี่
เก็บเห็ดปวกม่วนๆมาเด้อพี่น้อง เกี่ยวเข่ากับบริสุทธิ์กับเกี่ยวเข่าดอกกันเห็ดออก
เห็ดออกก็มาหาเห็ดก่อนพี่น้อง
เบิ่งนะดอกจูบมันอ่ะ ท่านผู้ชม
ล่างมา โอ้ยจะสิไปทางไหนบ้านพี่
ป้าตัวข้างหลังก็บักลาย
ไปไปทางไหนอีก ไปอยู่
หมูใหญ่พี่น้องหมูใหญ่
มาเกาะหอยเลย
พุ่นพุ่นไปปาดมันออกไปฮอดพุ่น
แม่นบ่
พุ่นนั่นนั่นพุ่น
ล่างมา ไปทางไหนแล้วปะ
พี่น้องออกยายหมูใหญ่คัก พี่ ยายมาฮอดพี่ นี่ท่านผู้ชม มันบานแล้วดอกจูบมันนั้นบ่เห็นดอก อืมมันหาบ่เห็นดอกดอกจูบมันดอกน้อยดอกดำ เนี่ยแท้จริงเนี่ยจิอ่า
มัน มาบ่เห็นเด้อ
ดึงเอาก็ได้ ฝนบ่ตกมาเป็นอาทิตย์เนาะ แต่ว่าอยู่ในป่ามันยังซุ่มอยู่แล้ว นี่
มันชุ่มแล้วมันบ่เห็น
ท่านผู้ชม อืม เห็ดปวกก็งามก็ยังอยู่เด้ บานแต่มันยังอายเพิ่น ท่านผู้ชมข้างใน เสียงสลอย
เห็นบ่
วู้
โอ้
เก็บเห็ดปวกเด้อเอา
เงาเข้าชิมาบาด
สลอยเอิ้นเห็นบ่
บริชนนั่น
ปาดพี่น้องหมู่มันลามออกไปฮอดพุ่น
คอยบริสุทธิ์
บ่มีเห็นฮอดพุ่นเลย
บริชนน้ำกล้องเด้อบาดเขาเก็บบาด
นี่นี่ พี่ ลามออกมาฮอดพี่พุ่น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  ปาดหมู่ใหญ่หมู่ใหญ่ บ่ได้สอท่านผู้ชม
เอาน้ำไผ่แหละ
เนาะ นี่ นี่ นี่อ่ะอ่ะ
ผู้ใหญ่มันลามไปให้คนนี้
โอ้ยข้างหลังกับพุ่น
อืม
ทางพุ่นก็ลามมาฮอดพี่พี่พุ่นลามไปพุ่นพุ่น
ป้าเขาว่านี่จะย่างไก่ ย่างมาทางไหน
อันนี้ย่างผ่านมาแล้วบ่เห็นมันดอก ไปเห็นหมู่นั่นซะแล้วก็สิบ่เห็น เก็บเก็บเก็บขออนุญาตท่านผู้ชม
ป้าโคกพี่น้องบ่เห็นดอก
บ่แม่นลามไปฮอดพุ่นบ่ ข้างหลังก็ยังเก็บบ่เบิดอยู่แต่มันออกกระจายพี่น้องมันบ่ได้ออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มมันก็เลยอันถ่ายบ่ค่อยเห็น
แม่น
เนาะ
คือจังหมู่บ่ใหญ่คือจังหมู่ใหญ่
มันสิบ่เห็นหลายแต่ว่ามันหลายอยู่ เบิดแล้วบ่ ไปเก็บข้างหลังเร็วๆ
ทางก็ออกบ่จักเบิ่งบ่เข้า มาเด้อมาเด้อ
พุ่นพี่น้องเก็บมาตะปูนพุ่นพุ่นลามมาฮอดพุ่น เก็บเก็บเก็บพี่ลามมาฮอดพี่ท่านผู้ชม นี่ เห็นบ่ นี่ยังจูมอยู่เด้อจ้า นี่พี่น้อง ดอกงามดอกหยังอยู่เนาะ นี่ ดอกจูมแน่บานนำ
เก็บไปเรื่อยๆปุ๊บปุ๊บ
ดอกจูมมันนะเก็บมันเบิดเด้อพุ่น
ป้า
ท่านผู้ชมพุ่น
พี่พี่พี่
มันลามคักหมูใหญ่คักท่านผู้ชม
มาเด้อมาเด้อหมูบักใหญ่
เขาบอกเก็บเห็ดปวกนี่ บ่ให้กองไว้
บ้าน จุ่มก็มีคือกูบ่ทันเก็บเลย
เนาะ
อันนี้ก็บ่ได้ให้ก็มาพ่อนี่
เขาว่ากองไว้แล้วมันสิบ่ออก กระดอกงามดอกหยังอยู่เด้อพี่น้อง อืม
อ้าวหักเลยจุพ่อเฮ็ดหมูเนื้อย่างขาว
หมู่ใหญ่เด้อ
หมูใหญ่
พี่ท่านผู้ชม นี่
ก็อยากจ่ายไปเลยเลย
เห็นบ่พุ่นขาวๆนะแมนได้ฮะ
ใจเฮ็ดนั้น
พุ่น
นั่นนั่นทางร้านเขาก็มีพวก
ทั้งพุ่น เห็นบ่พี่น้อง อันขาวๆนี่เห็ด นี่เห็ด
เฮ็ดพี่น้องเฮ็ด
ฮะ
มาสามคน
หมูใหญ่แต่มันถ้าแม่นเห็ดปวกใหญ่เนี่ยมันได้เต็มกระตาแล้ว
หมูใหญ่เก็บมาแต่หก
แต่มันเป็นเห็ดปวกน้อย
โอ้ย
ย่างผ้าแล้วนะดีแต่มันหมู่ใหญ่เลยมาเห็นอยู่นี่พูดมันลามออกแต่พูด
แต่ที่แท้ย่างหมองทางย่างมาพุ่น
พูด กกไม้ใหญ่ๆพูด
ลามมาเรื่อยๆ
พูดพูดป้า
ผู้ผู้ท่าน
ท่านผู้ชม หลายคนก็สิตื่นเต้นเนาะ
แต่ผู้เก็บเป็นบ่ตื่นเต้นเท่าใด
เคยเก็บบ่พี่น้องเห็ดปวก
ผมมันดอกน้อย
แต่มันบ่ตื่นเต้นเท่าเห็ดปวกใหญ่เนาะ
แม่น
ดูดูเดี๋ยวบ่มีแสเบิ่งพูดทั้งหลังพูด
พี่พี่น้อง
ข้างหลังขาวๆพุ่นกับแม่นเด้อพี่น้องจ๋า เก็บดึงเอาดึงเอามันอันดึงง่ายอยู่ ดินมัน บวม
พอได้ย่างเลาะลงไปทางห้องสิแบบว่ามี
บ่ได้เห็นบ่ อืม ทุกคนก็ย่างมาก็เห็นนี่แหละ
ย่างในหอบหนึ่งนะพี่น้องพี่น้อง
คุยได้ยินเสียงคนแซวๆอยู่ทางเทิงน่ะ
อืมขางทางนั้นคนเลย
ทางป่าติ้วอ่ะ
ขางทางพวก ขางทางห้องเบื้องนะ ทางน้ำต้นตาด
นี่ท่านผู้ชมอุ้ยดอกจุ่มดอกใหญ่เด้อนี่ พูดพูดมันไปพูด พูดพูดดอกจุ่มนะพูดก็มีท่านผู้ชม นี่
สุดท้ายแล้วพี่น้อง
น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วพอเกี่ยวเข่าแล้วท่านผู้ชม มาออกผลมาออกส่วง นี้ แต่ก็บ่ได้กินเห็ดปวกแต่โดนละละเนาะ ก็เลยตื่นเต้นแน่ ได้เก็บเห็ดปวกอีกครั้ง
นั่นจูบมันที่โพอยู่
เก็บเก็บ
นี่ นี่บ่ได้เห็นบ่ดอกดำๆนั่น
โอ้ยลายจุจิ้มดู
เอาแม่ดอกจูบนี่
นี่พี่น้องดอกจุ่มมันอ่ะ นี่
บ่ได้เห็นเลยดอกดอกมันดำ
มันก็มีทั้งจุ่มทั้งบานเนาะดอกเถาก็มี นี่
จำหนึ่งมันไม่ได้เห็นเลย
เห็นจนย่างกายจนมาเห็นอยู่หมู่หนึ่งมันกลับไปพอ
อืม พูดจุข่อยย่างกายฮอดผู้ใดผู้กกไม้ใหญ่นะ อ๋อ
มันย้ายไป
หมู่เดียวกันท่านผู้ชมพุ่น สาวลอยเก็บอยู่พุ่นกับหมู่เดียวกันนะจ๊ะ เบิดละบะเลาะไปข้างหลังมันก็มี ดอกจุ่มดอกน้อยมันน่ะ อันนี้ก็ถือว่าหมู่ใหญ่อยู่
หมู่ใหญ่นะเฮ็ดปวกใหญ่เป็นจ้าหมู่เดียว
ไวๆ
ห่วย
พุ่นเป็นหมู่อยู่เห็นอยู่ พุ่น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  เปิดบังดูเปิดบังดูนี่นี่ดอกนี้บักใหญ่ๆนี่ท่านผู้ชมเจออีกแล้วหมู่ที่สอง
อยู่ป่าเอ้า
อุ้ยหอยก็มี
ขอหอยค่ะ
หอยพอหอยเอาหอยดึงเอาดึงเอา
ขอหอยค่ะ
เห็ดปวกอีกแล้วท่านผู้ชมดอกไงพุ่น
ลอย
พุ่นเห็นบอกพี่น้อง
ลอย
นี่เห็ดปวกแต่มันบานแล้ว
พากันไปหดใส่ชมพูเมีย
พุ่นพุ่นพุ่นเห็นอยู่มันโยกใบตองนี่ถ้าพุ่นขาวๆนะแมนเบิร์ดท่านผู้ชม
แม่นแม่นแม่นรับทราบอยู่
ขาวๆนะคือใช่นะจ๊ะ นี่
เก็บอย่างเดียวค่ะเอิญสร้อยก็จะมีชีอยู่
ย่างมาก็เห็นข้าดอกจูบมันบ่เห็นพี่น้อง
บ่เห็นบ่เห็น เห็นเห็น
พุ่นพุ่นทางหลังนะ มีดอกใหญ่ได้อันนี้
ทางนี้ก็ ทางนี้ก็พี่น้อง
เก็บเก็บ นี่ท่านผู้ชม นี่
เฮ็ดค่ะพี่น้องอันนี้เฮ็ดค่ะ
พุ่น เห็ดปวกบานนะจ๊ะ บานเก่าท่านผู้ชม
บ้านก็เอาพี่น้องบอกเอาเฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ย
มันหายาก นั่นนะแถวอันไต่ไปไปอัน
ดอกใหญ่อยู่เลยเนาะจัง
ปาดพูดพูดอยู่พุ่นก็เห็นพูดไปหอดพุ่นเนี่ยก็สิโมใหญ่อยู่
ล่ามไปเรื่อยๆ
ดอกใหญ่นะจ๊ะ
พี่พี่เนาะ
เบิ่งในท่านผู้ชม
ดอกสรุปเลย
ดอกใหญ่เด้อ เนาะก็ยังไข่ดอกใหญ่
ดอกง่ายล่างง่ายอยู่
หมองมันงาม
ล่างง่ายอยู่
พุ่น พุ่นบานไปฮอดพุ่นเห็นบอกพี่น้อง
ดึงเอาดึงเอาพี่น้อง
นี่นี่ เก็บเก็บเรียนไต่ พุ่นคอยเห็นลามไปฮอดพุ่น พุ่นลามไปฮอดพุ่น บ่ฮู้ว่าสิหมู่ใหญ่ส่ำใด เนาะ เจออีกแล้วท่านผู้ชม
เพาะหมูอีกแล้ว
ม่วนกบป่าแตกอีกแล้ว สงสัยสิบ่ได้เกี่ยวข้าวสิมาหาแต่เฮ็ดกันนี่ล่ะ
สิบ่ได้เกี่ยวข้าวแล้วมื้อนี้
แต่ว่ากลับเมื่อเกี่ยวเก่าพี่น้อง กว่าสิกลับเมื่อกับ แปดเก้าโมง สลอยจะไปไหนเอิ้นก็บ่ได้ยินเสียงตอบรับ
ลอยๆก็มีเฉอะเนาะ
พูน ค่อยเห็นมาฮอดพี่
ลอยไป
ท่านผู้ชม โอ้ยป่าเอ้ยป่า
โอเค
พุ่นพุ่นนะ พุ่นข้างหลังพุ่นเฮ็ดนะ
นี่แหละ
อืม ขาวๆนะแมน นี่ ท่านผู้ชมเห็ดปวกเห็ดปวกหลังแตกพี่น้องอุ้ยหมดก็กินพอหมดเห็ดปวกน่ะ
นี่คือค่ะ
อุ้ยดอกใหญ่
ปวกไหลทั้งหมดบ่หมด
หมดกิน ดอกบากใหญ่สำเร็จปวกปีดอกนั้น พี่พี่ทั้งสะถมพี่นะเห็นอยู่
ดอกใหญ่พี่น้อง
พี่ข้างหลังพี่ก็เห็นลายดอกอยู่นะ
ไปเรื่อยๆพี่น้อง
นี่
ไปเรื่อยๆมันจะไปฮอดไหน
ผู้ข้างหลังพุ่น
ตามมันไป
โอ้ยหมว
ปวกหมด ตัวปวก
พูดพูดข้างหลังผู้ก็มีแรงไปตองโปกอยู่นะ
โอ๊ยหมดกัด
นี่เปิดดูนี่นี่นี่ อืมอยู่ในใบตองโปกนี่ มันอาจจะไม่เห็นนะท่านผู้ชม หล่นไปแล้ว
หล่นดูเถอะพี่น้องเด็กแห้ง
มันล่ามมาใส่ไปหาหมูมันดู ถ้าบานแบบนี้หาง่ายเนาะหมูน้อยหมูใหญ่ก็เห็นเบิด ถ้าดอกจุ่มนะหาอยู่หั่นละ หมดละบอก หามันล่ามหมดพุ่นบอก หึหรือคนละหมู่
หมู่เดียวกันนั่นแหละค่อยว่า
ท่านผู้ชม เปิดไปตองขึ้นดูเทิงๆนะอ๋อ นี่ เห็ดปวกเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ได้ไปหาก็มาหาเด้อ
อืมบานบ่เลยพี่น้องเอ้ยบานบ่แล้ว
เออ ผู้ใดบ่ได้เกี่ยวข้าวกินน้ำก็มาหาเก็บเห็ดแน่
เนาะบ่มีเวียกก็ได้
อืมไปขายก็คือสิมีผู้ซื้ออยู่ บ่ได้กินเห็ดแต่ดนแล้ว
บานบ่แล้วบานบ่แล้ว
ออกเป็นจุ่มจุ่มแต่บางดอกก็น้อยบางดอกก็ใหญ่เด้ ข้างในมัน มีฝั่งน่ะก็มีเลย
เห็นบ่
นั่นน่ะนะไปทางฝั่ง
หมู่เดียวกันนั่นละมันลาม
มัน มันมันชอดไปฝั่งนั้นก็มี ผู้ข้างหลังโพน
บ่ข้ามไปฝั่ง
นี่ข้างหลังไปหาเบิ่งข้างหลังนี่ โคกปันได้กระหม่นเด้พอเฮ็ดปวกมันออกโคกอยู่แล้ว
ก็มาออกหกเถอะเนาะ
อยู่ข้างในป่าพุทธผู้ชม
นี่พี่น้อง
เห็นอยู่บ่
หกโคตรหกโฟ
ซ้ำหนึ่งบ่ได้เห็นมันเด้อ นี่ พูดเก็บไป
สิหมุนก่อนเลยเนาะ ออกหกกัน
จังใดคือหูเฮ็ดออกพี่น้องซุมื้อนี้เวลาเฮ็ดออกมันบ่ต้องไปหาแน่นป่าดอก
หาโทรศัพท์
ไปเคลียร์หาแต่โทรศัพท์
ฉันออกแล้วหู
ถ้าออกหลายแสดงว่า เห็นเขาเจ้าลงหลาย ก็ฟ้าวไปหา ถ้ามันออกน้อยก็ บ่อยากไปหาเสียเวลาเนาะ
ยอมหนึ่ง
เอาไปฮอดปุ่นติ
แต่บหลายแล้วพี่น้อง คิดหน่อยนึง
เจ้ามันเข้าไปฮอดในบ่จัก แท้จริงมันก็ติดทางเด้พี่น้อง นี่ติดทางเดิน นี่
หมอละยำสองยำ
เก็บไปเรื่อยๆ พออีกแล้วท่านผู้ชมนี่นะนี่
จักหมูใหญ่บ่ใหญ่
มันคือดอกใหญ่แท้นี่
ดอกใหญ่
พี่น้อง
นี่ แล้วมันคือออกบ่หลายมันแม่นเฮ็ดโอ้โห
มันจากดอกอยู่
โอ้โหดอกใหญ่ ออกตามโกนตามไม้
เห็ดปวกก็ออกตามอันโกนไม้ท่านผู้ชมนี่มันก็ออกตามเลือบนี่
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่เนาะนี่นั่นท่านผู้ชม
ดอกเงินเลย นี่มันคือ
มามาสิขอดึงหน่อย
อ่ะคือมีเท่านี้บ่เลย
เอามันคือปวกกินแล้ว นี่สอง พุ่นนะพุ่นนะ พุ่นพุ่นพุ่น
เออบ่เห็น
เฮ้มันมีอยู่
เออนี่บ่มันออกเท่านี้
นี่นะเห็ดปวก อันนี้คนละหมู่เลยพี่น้องย่างมาเห็นอีก มันลามไปหอดใส่เบิ่งดู
มันคือหก
ข้างหลังเด้อ
คือหกแท้
โคกกระหมุนเขาโลด หาเบิ่งดู เห็นเห็ดบ่ กับบ่หลายดอกเก็บไปเรื่อยๆหมู่น้อยหมู่ใหญ่เนาะ
หมู่บ่ใหญ่เนาะ ตัวนี้คือว่าบ่ทันเป็นบ่
บ่ใหญ่นะ อาหารบ่ พุ่นนะพุ่นพุ่น
ไหน
นี่นะเห็นพ่อไปแวะไอ้พุ่น
ข่อยบิดข้อสองคือบ่เห็น
เห็นอยู่ ข้างในนะ กูก็เห็นดอกหนึ่งอยู่พุ่น จอมันหลายอยู่บ่จัก
นี่ นี่
มันหกอยู่ในพุ่นท่านผู้ชม มีหมดมีปวกกินพร้อมเด้เบิ่งแน่ ขาบักยาวๆหนึ่ง
ไม่เห็นค่ะ
บ่หลายดอกเก็บหมองละดอกสองดอก ท่านผู้ชม แต่มันดึงง่ายเด้พี่น้อง มันดอกบาดดึงง่ายถ้าดอกจูบนะดึงยาก นี่ เห็นบ่ นี่ มันลามไปพี่นะนี่ดอกนึงพูนพูนเห็นบ่
หมูน้อย เอ
นี่ท่านผู้ชมมีแต่ดอกใหญ่เด้
อย่างเลาะมาเลาะมานึกว่าหมูน้อย
เห็นบ่
เก็บค่ะ
พี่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 นี่นี่
เก็บค่ะ
โว้ย
เก็บแล้วค่ะทางนี้ค่ะ
มันบริโมน้อยเด้อ
ว่าแต่หมูน้อย
มีแต่ดอกใหญ่พี่น้อง
ดอกใหญ่ตัวนี้น่ะ
วันนี้คุยจิโปมกันหลายหลายแถวนี้นะพี่น้องจ๋า
บ่เห็นเลย
นี่ เห็ดปวกนะจ๊ะ นี่อุ้ย ดึงขามันหลุดหลุดไปแล้ว นี่พี่น้อง
ว่าเป็นหมูน้อยบ่ลงล่ำแถวนี้
คุณ นี่นะดอกใหญ่ใหญ่ ขออนุญาตวาง ท่านผู้ชม อืม ไปหลายแล้ว
ที่เป็นตาเป็น
เก็บมองละหมู่สองหมู่ ลามออกไปเรื่อย แดดเริ่มออกแล้วท่านผู้ชม พูด อุ้ยหมูใหญ่เด้อ
ทางใน
ดอกใหญ่พี่น้อง
ดอกใหญ่ตัวนี้
อ๋อจอมันลามไปครับพุ่น
จะเห็นจะโผล่ดอกหนึ่ง เก็บมาหันดอก
หมดแล้วพี่น้องไปหาหมู่ใหม่อีก
ป้าดมันมัน
เลาะไปเรื่อยๆเก็บมองละหมู่สองหมู่ อุ้ยคุยจิโป้มาหลายหลายพี่น้องพวกนี้นี่คุยจิมจีมอยู่ ไอ้ช่วงนี้มันอยู่ในช่วงอ่าผสมพันธุ์นะพี่น้อง
โอ้มันนี่นะกี้
มันไข่บางเนี่ย
โอ้กระเป๋า
ผุนลายมีแต่คุยจิโป้มเนาะบ่ได้มาหาขุดแถวนี้บางเนี่ย มันเริ่มออกมาวางไข่มันสิออกมาแถวเป็นแป่น จิโป้ม มันดินทรายแถวเนี้ย สิเต็มตาแล้วท่านผู้ชม
เจ้าเราด่าแก ปลามา
ดอกไม้ธรรมชาติท่านผู้ชม
เขากับยังบ่
จะกินข้าวกับยังกินข้าวหรือบ่บ่บ่เฮ็ดยังเฮ็ด
เดี๋ยวมาดูเห็ด
เออถ้ากระพดอยู่แถวข้างหน้าอีหนู
เออ
งาม
แถวนั้นแถวข้างพายด้วยซะเบิ่งอยู่
สุภาพ
นี่ภายใน
เบิ่งในพี่น้อง
บ่ได้เบิ่ง
ของสาวลอยเนาะกระตาเพิ่นบากใหญ่ก็ได้บักหลายอยู่แต่มันมันเฮ็ดปวกหน่อยพี่น้องเก็บก็กว่าสิได้เต็มกระตาครึ่งกระตาบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ
ข้างลา
ของเพิ่นน่ะ
แต่ดอกน้อยดอกจูม
มีแต่ดอกงามๆกระตาเพิ่นบากใหญ่
หันไปใส่กล่องบ่บุญเก็บบ่
นี่ของบ่มีมีแต่ดอกใหญ่ๆนะจ๊ะจกเครื่องเด้อ
บานแล้วพี่น้อง
อันแท้นะแต่ว่ามันก็เก็บไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะมันบาน
บานเนาะ
แต่บ่ได้ดอกจุ่มมันดอกมันบ่เห็น
เอิ้นยายมาพวกแล้วแตกอึ้นมาสิหาคนมาคุม
พ่อแต่ดอกบา
อืม
เก็บนำ
นี่ก็ได้หลายอยู่
มาลำผือ
อืม
เนาะ
ไปไปเขาเอิ้นไปเก็บสิ
เห็ดนะจ๊ะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิได้พักกันเมื่อแล้วเนาะเดี๋ยว
นั่นแหละ
สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ พอกันคลิปหน้าเมื่อแล้วเมื่อนี้ก็สมใจอยากมากอะคุ้มค่าอยู่บ่เสียเวลาพร้อมเนาะ
สบายดี
ไปแล้วสบายดี
สบายดี
อย่าบอกน้ำบ่อื่นนะเขามาป่าอีกนี่
มาอีกนะ
เอาบ่เกี่ยวเข่าหรอบัดนี้ เมื่อหาเกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำพี่น้องจ๋านี่มาป่าหมองเก่าขี่มอเตอร์ไซค์มาพุ่นเด้อ